ครับผมก็สวัสดียามค่ำๆนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับวันนี้ก็มากันค่ำหน่อยนะครับก็เกือบจะดึกนะครับเพราะว่าวันนี้เร่งทำตู้ฟักนะครับให้ลูกค้านะครับพอดีว่าค้างตู้อยู่1ตู้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีคอมเมนต์นะครับจาก FC นะครับบอกว่าอยากให้ผมรีวิวตู้ฟักให้ดูหน่อยนะครับตู้ฟักที่ผมใช้งานนะครับก็วันนี้จะมารีวิวนะครับหมามันเห่านะครับหมาเห่าอะไรไม่รู้ มันเห่าเข้าไปเรื่อยนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวตู้ฟักไข่นะครับขนาด 528 ฟองที่ผมใช้งานอยู่นะครับ นี่ครับ ตู้นี้ก็ ใช้งานมา เป็นเวลา ที่อยู่กับผมนี่ก็2ปีนะครับ2ปีกว่าๆนะครับ ก็ได้มาจากพี่แจ็คนะครับพี่แจ็ค สุพรรณบุรีนะครับเขาขายต่อมาให้นะครับตู้นี้นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปทำตู้ฟักนะครับหลายตู้มากนะครับ หลายแบบหลายอย่างนะครับที่ทำลง YouTube นะครับ ช่องวิมานดินฟาร์มนะครับก็ เข้าไปกดดูได้นะครับตู้ฟักไข่วิมานดินฟาร์มนะครับก็พิมพ์ไปว่าตู้ฟักไข่วิมานดินฟาร์มนะครับ มีหลายหลายแบบเลยนะครับคือแบบ DIY แบบง่ายๆนะครับที่ ใช้ตู้ ใช้กล่องนะครับใช้กล่องลังใส่ผ้านะครับ ก็มีนะครับแบบง่ายๆนะครับ คือผมจะอธิบายเกี่ยวกับ วิธีการทำด้วยนะครับในคลิปนะครับ ก็สำหรับตู้นี้นะครับเนี่ยครับเวลาเปิดนานๆนะครับมัน จะมีเสียงร้องนะครับก็คือร้องเตือนว่าอุณหภูมิเนี่ยมันลดลงต่ำแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น เซต ความชื้นนะครับความชื้นผมมาใช้ที่70นะครับ เมื่อกี้ เมื่อตอนกลางวันเนี่ยใช้ความชื้นเยอะหน่อย73นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นอันนี้ครับ อุณหภูมินะครับอุณหภูมิปัจจุบันนะครับและอุณหภูมิที่ผมใช้ก็คือ 37.4 นะครับ นี่ครับใช้ 37.4 พออุณหภูมิมันถึง 37.4 มันก็จะตัดนะครับ อันนี้ความชื้นนะครับเนี่ยความชื้นเราเปิดตู้นะครับเปิดตู้ปุ๊บอุณหภูมิจะเปลี่ยนทันทีนะครับ ไม่แนะนำให้เปิดแบบนานๆนะครับเพราะว่า อุณหภูมิในตู้กับอุณหภูมิข้างนอกมันต่างกันนะครับ สำหรับตู้นี้จะเป็นตู้อัตโนมัติทั้งระบบนะครับก็คือว่า กับไข่อัตโนมัตินะครับ control อัตโนมัตินะครับแล้วก็ใช้หัวพ่นหมอกนะครับในการพ่นความชื้นนะครับเข้าไปในนี่นะครับพัดลมนะครับ ตู้นี้กำลังไฟนี่น่าจะเกิน 800 วัตต์นะครับ หลอดไฟนี่ใช้200 วัตต์2หลอดนะครับ100 วัตต์2หลอดนะครับ แล้วก็ หัวพ่นหมอกนะครับ หัวพ่นหมอกนี่ก็พอความชื้นมันถึงนะครับ หัวพ่นหมอกก็จะตัดนะครับประปานะครับต่อประปาเข้ามาในนี่เลยนะครับเป็นลูกลอยนะครับระบบลูกลอยคือเราไม่ต้องเติมน้ำเลยนะครับ ก็ดู ว่า น้ำมันตันหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีอันนี้ครับตะไคร่เยอะเราก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ดูหลอดไฟว่าขาดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ทำความสะอาดพวกพัดลมนะครับ พัดลมนี่มันหมุนไวนะครับ แต่ดูในกล้องเนี่ย มันจะหมุนช้านะครับ เพราะว่ากล้องมันจับคนละอย่างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องให้ดูนี่ตัวนี้เป็น control ปิดนะครับอันนี้เป็นหลอดไฟ ตรงนี้มืดนะครับ เราเปิดไฟได้นะครับ นี่ ก็มีตู้ประมาณนี้ผมก็เคยทำขายนะครับ ตู้ใหญ่ ๆ แบบนี้ครับ ตู้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยครับ คือผมลอกแบบจากอันนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นตู้ของบริษัทจักรีฟาร์มนะครับจักรีฟาร์ม คือพี่แจ็คเขาซื้อมานะครับ แล้วก็ พี่แจ็คเขา ลดการกำลังการผลิตเขาเลยขายต่อให้ผมนะครับ เป็นตู้ของจักรีฟาร์มนะครับ แบบนี้นะครับฉนวนกันความร้อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ถ้าผมทำตู้ฟักตู้เล็กนะครับ ที่ส่งให้ลูกค้าทำเสร็จผมจะมารีวิวให้ชมนะครับ สำหรับถาดไข่นะครับ ก็จะเป็นถาดแบบนี้ 88 ฟองนะครับ ต่อ1ถาดนะครับเนี่ยครับ ก็จะใส่โครงเหล็กแบบนี้นะครับ โครงเหล็กแล้วก็มีโซ่นะครับ ตรงนู้นเป็นมอเตอร์แรงต่ำนะครับ ที่ใช้ในการดึงเวลากลับไข่นะครับ control ตัวนี้นะครับ ก็หาซื้อได้นะครับใน Lazada นะครับ เราซื้อมาปุ๊บเขาเซตระบบให้หมดเลยนะครับ เราเพียงแต่ต่อไฟข้างหลังนะครับ ต่อไฟข้างหลังให้ถูกต้อง ก็ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยก็มีตัววัดความชื้นนะครับ วัดอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ก็มีปลั๊กเสียบ ไฟมอเตอร์นะครับเนี่ย ตู้นี้เป็นอัตโนมัติก็ใช้ดีนะครับ เปอร์เซ็นต์การฟักนี่ถ้ามีเชื้อนี่คือออกเกือบทุกฟองนะครับ 90% น่าจะเกินนะครับ อันนี้ลูกไก่ที่ออกคลิปเมื่อวานนี้นะครับ ที่ผมถ่ายให้ชมนะครับ ไก่ต๊อกปิดไปหมดแล้วนะครับ ไก่ต๊อกนะครับ ไก่ต๊อกมีผู้ใหญ่ใจดีรับไปเลี้ยงแล้วนะครับเนี่ยส่งพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็จะมี ลูกไก่ รถแดงอเมริกานะครับ ที่ยังว่างอยู่นะครับออโตล็อปนี่มีผู้ใหญ่ใจดีรับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคิวส่งนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็จะมีรถแดงอเมริกานะครับ ประมาณ กี่ตัวเนี่ย 6-7 ตัวนะครับเล็กฮอนนะครับ แล้วก็ ออโตล็อปนี่มีคนจองไว้ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่เพิ่งจะออกนะครับ แล้วนี่ด้วย เนี่ยครับ ถ้ามันจะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับ ถ้าอุณหภูมิลดลงนะครับ อุณหภูมิลดลงเกินไปนะครับ หรือว่าหลอดไฟขาดนะครับ หลอดไฟขาดอุณหภูมิ มันก็จะทำงานไม่เสถียรนะครับ ก็คืออุณหภูมิไม่ร้อน ไอตัวนี้มันก็จะร้องนะครับ ก็เราตั้งค่าได้ว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับนี่ครับอันนี้เป็นอุณหภูมินะครับ เราจะตั้งให้มันตักเท่าไหร่ก็ได้สำหรับตู้ใหญ่ๆแบบนี้ผมใช้ 37.4 ก็พอนะครับ แต่ถ้ามีตู้เล็กอีกตู้หนึ่งนะครับเดี๋ยว มัน ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป รีวิวนะครับ วันพรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะครับ ก็ตู้นี้ก็ ความกว้างนะครับความกว้างก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับน่าจะประมาณ150คูณ100นะครับเซนติเมตรนะครับเมตร50คูณเอ้ยไม่ถึงนะครับอันนี้มันกว้างเมตร50อันนี้น่าจะเมตร20นะครับคูณ1เมตรนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็มีช่องดูไข่นะครับเป็นแผ่นอะคริลิกใสนะครับอันนี้ก็ช่องดูฝั่งนี้นะครับถือว่าโอเคนะครับตู้แบบตู้ใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวผมมีอีกตู้หนึ่งครับเป็นตู้ใหญ่นะครับ 1,000 ฟองนะครับ ก็มีลูกค้าเขา ให้ผมทำนะครับแต่ว่าเขาไม่สะดวกรับนะครับเดี๋ยว ผมจะมารีวิวให้ชมนะครับเผื่อจะมีใครสนใจนะครับเป็นตู้แบบนี้เลยครับตู้ control แบบนี้นะครับต่อประปาเข้าแบบนี้หัวพ่นหมอกแบบนี้นะครับ แต่ว่า ลูกค้าเขา ไม่ได้สั่งให้ผมทำแบบอัตโนมัติจับไข่นะครับ เป็นทำเป็นลิ้นชักนะครับ 1,000 ฟองนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมในคลิปหน้านะครับเป็นตู้ใหญ่ใหญ่กว่านี้ครับใหญ่กว่านี้แต่ว่าถ้าใครสนใจนะครับอยากจะได้ตู้นั้นนะครับเดี๋ยวยังไม่ได้รีวิวนะครับ <laughs> ถ้าใครสนใจอยากจะให้ผมทำเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบตัวกลับไข่อัตโนมัติก็ทำได้นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันจะลดลงนะครับเพราะว่าแบบนี้มันใช้พื้นที่เยอะนะครับในการกลับไข่ 1,000 ฟองก็อาจจะเหลือประมาณ 500-600 ฟองนะครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวดูทีนึงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวตู้ใหญ่นะครับใหญ่สูงนะครับสูงกว่านี้นะครับพอเท่าอกเท่าคอผมเลยนะครับสูง ลูกค้าเขาไม่สะดวกรับก็ประมาณ 20,000 บาทนะครับเดี๋ยวต่อรองราคากันได้นะครับ เพราะว่าทำไว้นานพอสมควรแล้วครับสำหรับตู้นี้นะครับก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าผมซื้อมือ2มาต่อจากพี่แจ็คนะครับ10,000 กว่าบาทนะครับ พี่แจ็คก็แถมไก่ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ รีวิวนะครับถ้าใคร มีข้อสอบถามเรื่องใดนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับบางทีผมรีวิวไม่หมดนะครับ ไม่รู้ว่าจะรีวิวตรงไหนบ้างนะครับก็โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้นะครับตู้ฟักของผมนะครับที่ใช้งานอยู่ก็ใช้งานได้ดีนะครับ คือ control นี่เปลี่ยนไปครั้งหนึ่งนะครับเปลี่ยนไปครั้งหนึ่งเพราะว่ามันใช้งานแบบนานมากแล้วนะครับเพิ่งเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนได้ไม่ถึง3 เดือนนะครับตัวนี้หาซื้อได้ตาม Lazada เลยครับ 1,000 บาท 1,100 นะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ 1,100 นะครับหัวพ่นหมอกนี่ก็หาซื้อตาม Lazada ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาทำตู้ฟักแล้วนะครับช่วงนี้ก็เริ่มจะมีเวลาแล้วนะครับก็หารายได้พิเศษนะครับ ทำตู้ฟักอย่างเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนผมทำตู้เล็กใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครติดตามผมตั้งแต่แรกๆที่ฟาร์มเดิมนะครับ ผมก็พยายามค้นหาความรู้เกี่ยวกับทำตู้ฟักเนี่ยใน YouTube นะครับ ใน YouTube มีเยอะนะครับ หลายช่องมากนะครับ ที่สอนทำตู้ฟักนะครับ ก็ หามาหลายๆช่องแล้วก็มารวมๆกัน แล้วก็ทำดูนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้นะครับ ในคลิปที่มีชื่อว่าตู้ฟักไข่วิมานดินอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีหลายแบบมากนะครับ ที่ผมทำไม่ถึงกับหลายแบบมากครับ ก็หลายคลิปนะครับ หลายคลิปแล้วก็หลายอย่างนะครับ หลายรูปแบบนะครับ ที่ผมทำนะครับ นี่ครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครจะทำตู้ฟักแนะนำให้กรุแบบนี้ด้วยนะครับ แบบนี้จะดี มันจะควบคุมแบบความร้อนข้างในได้นานนะครับ แต่ถ้าเป็นไม้เป็นอะไรเลยเนี่ย มันก็จะดูดความร้อนเข้าไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อยากจะแนะนำสำหรับ มือใหม่ที่อยากทำตู้ฟักนะครับทำทั้งทีทำให้ดีไปเลยนะครับ อย่างถ้าทำเป็นลังโฟมอะไรนี่ <laughs> ไม่แนะนำนะครับ คือมันเสียดายไข่ที่เขาเข้าไปฟักนะครับ บางทีมันออกก็จริงแต่มันออกไม่หมดนะครับ มันไม่ออกทุกฟองนะครับ คือถ้ามีเชื้อแล้วก็อยากจะให้ ออกมาเป็นลูกไก่เลยนะครับ บางทีก็ตายโคมนะครับ เปอร์เซ็นต์การฟักไม่ค่อยดีนะครับ รังโฟมแบบมีตัว control ข้างบนไปแปะบนรังโฟมมันไม่ค่อย work นะครับ มันทำง่ายก็จริง แต่ว่า มันเสียเปอร์เซ็นต์การฟักเยอะพอสมควรนะครับ ตู้ฟักผมทำมาหลายแบบแล้วนะครับ อันไหนดีก็แนะนำอันไหนไม่ดีก็จะบอกว่ามันไม่ดีนะครับ นี่ครับ โดยรวมแล้วก็ประมาณนี้ครับ เปิดตู้นานๆไม่ค่อยดีนะครับ อุณหภูมิจะลดลงไวมากนะครับ ดูครับ นี่ครับ ก็มีข้อสงสัยก็ สอบถามได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ FC อยากให้ผมไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็มีหลายคนนะครับที่คอมเมนต์ไว้อยากให้ผมไปถ่ายกระต่ายไป ดูเขียวพาลีนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับ ใจเย็นๆนะครับ บางวันเนี่ยงานก็ค่อนข้างเยอะนะครับ กว่าจะได้ถ่ายคลิปก็เย็นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเวลาถ่ายตอนกลางวันนะครับวันละคลิป2คลิปเลยนะครับ ก็กด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากของเรานะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม